สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วเนาะนะครับ กับบรรยากาศยามเย็นนะครับ วันนี้เรามาแอบเข้าสวนอีกแล้วเนาะนะฮะแอบเข้าสวนใครไม่รู้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้โหนะครับ เป็น สวนเล็กๆเนาะนะครับ ที่ปลูก หลายๆอย่างเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ข่า อันนี้ต้นข่านะครับ ต้นข่านี่ต้นข่านะครับ อันนี้ ไม่รู้ต้นอะไรเนี่ย เหมือนกับต้นละมุดเลยเนาะ นะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่าในสวนนี้มีอะไรบ้างเนาะนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู แอบไปดูหน่อไม้เขาด้วยนะครับ
เข้าสวนนะ
เดี๋ยวไปกันเลยครับ
ดูขโมยฝรั่งเขาหน่อยนี่ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง โอ้ยกล้วย ฝั่งนี้จะเป็นสวนกล้วยนะจ๊ะ กล้วย พาลอดถ้ำมา กล้วย สวนกล้วย แอบเข้าสวน กล้วยกำลังงามเลย อันนี้ก็จะเป็นอ้อยเนาะ อ้อยลำไม่ใช่อ้อยขายนะ มันเป็นอ้อยที่เขา ไปคั้นเป็นน้ำอ้อยอ่ะเขาเรียกว่าอ้อยอะไรไม่รู้ หัวปลี หัวปลีหัวปลีกล้วย พาเข้าสวนกล้วยครับ
ครับ ตอนนี้เรามาแอบ
พาเข้าสวนพาเข้าสวนวันนี้
เข้าสวนชาวบ้านเขาเนาะนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ฝรั่งนะครับ ลูกฝรั่งนู่นมีลูกแล้วด้วยนะครับ ห่อไว้อย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นก้าพริกนะครับ นี่ก้าพริก นะฮะ ก้าพริก นะฮะ อันนี้นี่อันนี้เป็นพริกของเขาด้วยนี่เนาะ นะครับพริกนี่ โอ้พริกงามนะครับ นี่อันนี้ต้นพริกนะครับ แล้วก็มีต้นกล้วย อันนี้น่าจะเป็นต้นมะนาวเนาะนะครับมะนาวยักษ์หรือไม่ก็ส้มโอแหละนะครับสองอย่างนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นต้นพริกนะครับ นี่พริก งามมากนะครับ ต้นพริก เดี๋ยวไปกันต่อครับ ว่า ในสวนนี้มีอะไรบ้างนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปดูกอหน่อไม้หน่อย นะครับ ว่ายังมีหน่อไม้ไหมนะครับ นี่ไง พี่น้องครับ นี่ มันบินแล้ว หน่อมันกำลังจะบินเลย นี่ <coughs> โอ้ยหน่อกำลังจะบินแล้วนะครับ <coughs> นู่น เดี๋ยวไปดูอีก มีอีกไหม โอ้ นะฮะฝนไม่ค่อยตกเนาะนะครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะครับ หน่อไม้บินหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็กำลังโผล่เลย นี่ กำลังโผล่เลยพี่น้อง กำลังโผล่เลยหน่อไม้ เนาะ นะครับ นี่ นู่นบินไปข้างบนนู่นละ หน่อไม้มันบินแล้วเนาะ นะครับ นี่ก็บินแล้วครับ บินไปแล้ว สูงเลี้ยวไปแล้วนะครับ นะครับแอบเข้าสวนนะครับ หลังจากที่ชมกอหน่อไม้แล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไป ชมอย่างอื่นต่อนะครับ มีหน่อไม้อะไรบ้างเนาะ นะครับ โอ้โห หน่อ ไม้ นี่หน่อไม้อะไร ไม่รู้นะครับ นู่นบินไปแล้ว นี่ก็บินแล้วโอ้น้ำท่วม นี่ ต้นกระท่อมนะครับนี่ต้นกระท่อมต้นกระท่อมนะครับกระท่อม นะครับสวน โอเคเดินกลับครับ โอ้มาทางนี้ไม่ไหวครับน้ำ นะครับ เดินกลับทางเก่า พาชมสวนนะพาชมสวนเนาะนะครับก็ ขอจบการชมสวนไว้เพียงเท่านี้เนาะนะครับเป็นสวนเล็กๆที่ เขาปลูกเอาไว้เนาะนะครับเราก็ แอบเข้าสวนเขา นะครับ กอหน่อไม้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมครับ